เอาฟังทำนองสารคามจะหน่อยพี่น้อง เป็นผลงานก่อนของผู้ขาเองนะพี่น้องเนาะ เมียเขาคือเป้าหมายสวดๆนะพี่น้อง เราเป้าหมายเฮาคือเมียเขามันเป็นหนา เวทนามาคิดเบิง เจ้าผู้แก้มดอกเปิงเสิงเมียเขาสวยหยาดยืมมาคือเพิ่มให้คิดนำ เบิ่งเมียโตแก้มพันสีบำบำหน้ากำกำไว้ดำมอง แขนขาสีจองจองบ่อยากมองโอ้ยคะแนนสับ นายหลายเดเวลาคำยำเข้าห้องนอนน้ำกันบ่อยากกาย กายแล้วความหลักน้องนอนในห้องปั่นเสียว เบิ่งเมียเขาทายก็สีเธอเลย วาดเบิ่งภาพโตเธอ เบิ่งบอนได้กะเขา ทา เจ้าผู้แก้มดอกป้าลา สองบักตุ่มสวดโจโก สองบักตุ่มสวดจุ่มกุมอยากนอนตุ่ม แม่นเบิ่งดี เบิ่งบอนไหนมีแต่บอนที่ที่ใจอยากเดโอ้ยมือจับ ละป่าผัวมาเมื่อใดครับให้บอกผมเป็นคนโตน คุณป่ามาบ่ให้โดน พี่สิป้าเมียเขาหนีมาเอาแม่ห่าง เท้า ลานางเอ้ยเสียดายหลายแต่เข้าอายยังเป็นบ่าว และน้องก็ยังเป็นสาวคือบ่ได้พ่อนา ได้ยินเวียนตาแต่เข้าอายยังเป็นหนุ่ม เสียดายหลายเสียดายเกี่ยมจุ่มบุมมีผัวตุ่มแล้วแม่คุณ ในเบื้องหลังเก่าผุนนี่ถือว่าสิ้นเฮา ลูกผัวมี ลูกผัวมี กบตีดอกนะเถ่าเนาะ ลูกผัวมี แล้วลูกเมียมีหลายปีมาหลดว่าเบาย้อนหากเข้ามันดึงหนาว เหลือใจเด้ตกมาในข้าวนี้ลูกกะแขนขา หลานกะแขนข้างข้างมือยังเฝ้าตืม คืดคอดเขาบอกเคยลืม ความหลักซึมเขาแล้วมันหนักหนาเมียนทวงดึง ละขอแน่เด้อ ขอเป็นจิกยางซึ่งบอกว่าหนึ่งบ่มีสอง และชาติไม่มา ให้พี่ขอจับจองคันแม่นมีโอ้ย นอจริงแท้ ละสายแน่นเอ้ยยาได้เวยาได้เวิน ยาได้เหลืองป้องเข้าใส่ บาหัวหมูเป็ดไก่คันแม่นได้ห่วมน้องถวายให้ แม่นคู่สาร สายแน่นพันโอ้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 ย โอ้ย เล่นเมียเขาบอกของใด สดสวดนะพี่น้อง นี่คือเมียเขา เมียเขาคือเป้าหมายนะพี่น้องเนาะขอฟังได้ทาง วิทยุคู่แก้วนะพี่น้องเนาะ ตอบกันกับคุณอรสาแสงเพชร ข้อแห้งนะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตบาดคำกินน้ำจักหน่อย เอาละแล้วว่าชาติเอ้ยชาติชาติคือความเป็นอยู่ของชาวประชาศาสนาเป็นเครื่องอบรมบ่มนิสัยใจคอ แล้วซอยเห็นเป็นพลเมืองดีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขสุขีจะรายดีพระองค์มอง ที่ปกป้องชาวไทยสุขให้ใสศรีวิไลวัฒนาก้าวหน้ายืนยง เจริญเลิศสู้ส่งเมืองไทย โอ ละนอ บุญคุณเอ๋ย เอาละนี่ฟังได้เจ้าคุณพ่อศรัทธามื้อนี้เป็นเวลากองบุญคุณพ่อได้มาท่านเขาห่อแจกใจปัจจัยนึกเด้อพ่อนึกว่าด้วยใจใส่พ่อเฮียงเดียวนี้คัดพ่อเป๋จังสีก็สิให้ถูลังถูกังคิดบังหูคอนั่งเบิ่งที่ผมว่าพ่อท่านใดก็สิให้ผมว่าถูล่างกลางตัวฟังต้นฟังหัวกกไปสายเหตุลำเด้อครับพอมันฟังพาเทศปนโมตัดสากันยังสั้นบ่หามีไรมีเหลี่ยมพระเพิ่นเทศเป็นกระเทียดเคียมเคียมตามหลักตามตัวบ่ได้ปีบใดหูใดหีใดปากขั้นจังสั้นบ่หักคักแน่ป่านใดกันฟังลำมันก็มีไรใจพี่ไหลบทไหลบอนผู้ลางคนก็อยากฟังตอนก่อนโจทย์หรือถามผู้ลางคนผัดบักลำงามงามพี่เดินดงลงทงผู้ลางคนก็อยากฟังเสียงทรงวาดสีพันดอนผู้ลางคนนั่นก็มักทางก่อนตลกตลอกผู้ลางคนอยากให้ต่อขอนำฟาดนี้อยากให้รู้มือตีเทียงกันบักใหญ่จักละเสียวใจแสงแจงใดนออาภาสนะแต่สิหาโจกเอามาว่าผู้ลางคนอยากให้ผมด่าจูจี้ท่านหันบ่พ่อท่านมันบ่พัฒนาใจคนดอกพอคิดเบิ่งแต่เฮาต่อจุดตูดจุดเทียนไฟกะว่าไฟเตือนใจคนพ่อใจแต่ปันนั้นกับว่าไม่ลูกวากทั้งที่คิดเบิ่งในที่คนเน่าเจ้าขาเจ้ามักดาส่วนทางผมนี่กาสีดาไปเรื่อยไปเรื่อยไปคือจังขึ้นบันไดก็ต้องขึ้นขันต่ำเดือกเข้ามาจังนำขึ้นหนาทวีขันมาได้แล้วก็หนีไปหาเรียนใหม่ สิหนึ่งหนึ่งว่ากับเจ้าภาพศรัทธาจักหน่อยยกที่ 2เราบัดที่นี่ พินต่อยเสียจักหน่อยนี่เด้ออาจารย์ ยกที่ 2ต่อรองกันเข้ามาพี่น้อง หันมาบอกกับคุณพ่อเจ้าภาพศรัทธาของเฮา นั่นก็คือคุณพ่อวิชิตแสงบุตรดา ได้สร้างนำกระทำบุญ เพิ่นว่าบุญบุญนี้บ่แม่นของปันแจกเหกบ่ได้ดอกคือไม่ดอกฟ้ากลาง เปรียบประมาไปแล้วคือจังเฮากินข้าวเฮากินเฮากะอิ่ม นอพอนอ มันบ่ไปอิ่มท้องคนพุ่นผู้บ่กิน บุญบุญนี้คือครูเทียมเงาบุญสิติดตามเฮาครูสวรรค์บ่มีเว้นบัดเฮาพามาเล่นพามันดอกเต้นแอนบัดเฮาแอนฟอนเงานั่นก็แอนตามพยาคำแม่น้ำนี่โอคะสงสารไปสวรรค์นิรพานให้มันทำท่านไว้ คำว่าบุญบุญนี้เป็นขุมทองนอกขุมใหญ่ขโมยลักกะบ่ได้กันท่านแล้ว อย่าจมน้ำศรัทธาเอ้ย เด้อ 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 ละนาม ถือว่าคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อวิชิตเนาะเหตุตามหีดจีดตามข้องหีด12ข้อง14ตามคำสั่งสอนของศาสดาของเฮาได้แก่องค์พระพุทธเจ้าเพิ่นว่าให้กินในท่านไปธรรมดาดอกแม่ ข้อหนึ่งให้จักขันท่าน ข้อสองให้รักษาศีล ข้อสามนั่นนี่ภาวนาทุกเสาร์ค่ำแน่เด้อ คันเอาทำแบบนี้ชีวิตกำดอกพ้นบาป แต่ว่าคนเฮานี่ไผก็ทราบอยู่แล้วหากขืนดื้อดอกมือนี้มีก็มีเล็กน้อยบ่มากพอไปหน้าโลกอวิชชานำไปสิมืดมัวกันดำตือ หมายแต่ไปต้องดื้อหินชนโดยมากก่อกันมาแต่ต้นตอนได้เกิดศรัทธา ละไผผู้พิจารณาโลกกายนางเนื้อเพิ่นว่าคนเฮานี้ว่ามีเหลือคงเทียบอันนี้จังดอกตัง เทียง สังขารปรุงแต่งให้มาแล้วเกิดเสื่อมสูญเพิ่นว่ามีเกิดแล้วก็ต้องมีแก่เจ็บตายว่าหญิงหรือชายหักดังเดียวรักทั้งสิ้น ทรัพย์หรือสินแพงไว้ห่วงเหียนขีตนี อีแม่เอ้ย เอาไปนำบ่ได้แล้วตายแล้วหักสวนเผา ยามเอาตายลงไปขี่เพิงเขาก็ติดตาผูขาติดไว้มีดจังซี่เพิ่นเอาให้ดวงเพเพ ดอกบาน บาน ทำท่านไว้เป็นทุนเอาเขาถุงเบื้องหน้ายังสีได้ แม่นกำไรแม่ใหญ่เอ้ย เด้อ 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 โอ้ยละนาม มื่อนี้เจ้าภาพของเฮาก็มีหลายผู้หลายคนคุณพ่อวิชิตเสียงบุตรดาคุณพ่อประดับปาลาจุม คุณแม่นวลจันทร์กรมขัน พันตำรวจโทเพชรกรมขัน คุณพ่อวิเศษ คุณแม่ชัยเวชเนาะผอ.ของเฮาได้สร้างนำกระทำบุญแจกจ่ายดอกพี่น้องเฮ็ดบุญขึ้นครั้งยิ่งใหญ่เพิ่นสำเร็จเรียบร้อยหลายล้นแต่ข้า ทำจะได้บอกไปทุกกรรมญาติมิตรสนิทกันล้วนบุคคลสำคัญ มากมายเนาะละเหทานเพราะว่างานครั้งนี้เป็นสักขีครั้งยิ่ง ใหญ่ พี่น้องไก่บ้านไก่ก็มารวมดอกความน้ำเป็นมงคลเลิศล้ำฤทธิเดชนลือชาความเหลื่อมใสศรัทธาที่ ได้มาหนุนคำ มีบารมก่อนคู่มางั้นหิวอุ่นเด้อพอวิชิตเด้อ ได้แก่กระผมวิทูรย์ น้องสีวันดอกมือนี้มาลำให้ว่าสวยงาน ท่านเจ้าภาพทุกท่านเจ้าภาพใหญ่ใจเด็ดเพิ่นสำเร็จมโนนึกขาดดังใจเพิ่นหมายไว้ ได้พร้อมใจกันสร้างเป็นการทานครั้งยิ่ง ใหญ่ เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหา คุณแม่ท้องพุนแซงบุตรดาผู้เล่าตาย แล้วว่าสาธุเด้อ คุณพ่อวิชิตของเฮาเอ้ย แล้วในมือนี้ผู้ใดเห็นเพิ่นกะเว้า ผู้ใดเห็นเพิ่นกะเว้าของท่านเจ้า จังแม่นงามของท่านเจ้า จังแม่นงามคุณพ่อวิชิตของเฮาเอ้ย โอ้ยน้อย ละนาม วันนี้เจ้าภาพใหญ่ใจดีใจสปอร์ตของเรา หมอลำก็จ้างให้ดูฟรีเหล้าเบียร์ก็ฟรีกับแก้มก็ฟรี ขอเสียงปรบมือสวดเป็นเกียรติแก่คณะทั้งเจ้าภาพของเฮาจักหน่อยอวิทูตมือนี้กลับว่าเป็นเจ้าภาพห่วมคือกันเนาะพี่น้องเนาะ มิฉะนั้นแล้วคุณพ่อวิชิตของเฮาเอ้ย ผมในน้ำมารวมผู้หนึ่งในงานบุญเด้อพ่อเด้อ กราบขอบพระคุณศรัทธาที่ได้มาร่วมด้วย ก่อนอื่นผมก็อวยพรให้ศรัทธาไทยท่านเจ้าภาพทุกคนเด้อ ให้มีสุขเลื่อนล้น ความเศร้าอย่าได้มี สาธุเด้อคุณพ่อเด้อ ถ้าเจ้าสร้างนำทำบุญแล้วให้เจ้าอายุมันขวัญยืนขั้นยาวยิ่ง เด้อพ่อเด้อปรารถนาทุกสิ่งขอให้เจ้านั้นได้สมดำว่าดังไม้ เงินคำนั้นนี่เป็นแสนล้านโกดเด้อพ่อเด้อนุทาง ท่านนุทางใสเป็นเจ้าพ่อเศรษฐี นุทางท่านนุทางใสเป็นเจ้าเมเศรษฐี สาธุเด้อให้เจ้าเป็นผู้มีบุญล้น ฝูงคนเจ้าได้ ตื่น มีข่อยขามา ใส่ทั้งหญิงป้อมมาพำใช้ทางข้างขวาข้างซ้ายมีแต่บริวารเจ้าต้องการแนวใดส่วนนี้มีพร้อม สาธุเด้อคุณพ่อวิชิตเด้อ ถ้าเจ้าเกิดชาติใดพบใดนั้นให้เจ้ามีสุขล้นอย่าเป็นคนเจ็บไข้ดอกใดป่วย ให้ลำลำรวยรวยให้ถึงหวยลอตเตอรี่เงินล้าน ใส่กระเป๋า60 ล้านใส่กระเป๋าศรัทธาเฮาทุกคนเด้อ เด้อ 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 โอ้ยละนาม สาธุเด้อเจ้าภาพของเฮาอยู่ดีมีแห้งสู่ผู้สุคน นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้เงินแสนแบนมือไปได้แก้วมณีโชดโทษหายมาพาน เฮ็ดหน้าก็ให้มันปลามันเข่า ถือว่าเล่าเดินทางถึงเจ็ดเซนเราน้องสาวลาสีวัน สามีชีวิตอยู่ให้สร้างน้ำกระทำบุญรักษาศีลกินท่านไว้หลายพี่น้องสังขารสังขาราบ่เนบ่นอนเพิ่นว่า10 ปีอาบน้ำกับบ่หนาว20 ปีเล่นเสากับบ่เบื่อ30 ปีหูเมื่อก่อนไก่40 ปีไปให้ได้ถอดขา50 ปีไปหน้าได้ถอดเขา60 ปีเป่าคุยกับบ่ดัง70 ปีตีระฆังกับบ่มวน80 ปีหูไปมานักหนวกพี่น้อง90 ปีลูกหลานว่ายามดูได้ดังให้พี่น้องจำลูกหลานบ่ได้500 ปีขึ้นไปไข่กับไข่บ่ไข่กับไตพนะพี่น้องอีหยาเฮา ฮอด120 ปีเป็นจังไดวิทูรย์อีหยาเราถามเนาะ ตายบ่ตายก็พ่อใส่อัน รถเกียนหน่อยแกไปถิ่มเนาะพี่น้องเนาะเอาเว้าเรื่องสังขารยาวพี่น้องได้ฟ้อนใส่จังไดเมื่อกองอยู่ใส่เอาจืดบานี่ เอาเด้อผู้นี้ล่ะพ่อเพิ่นว่าสั่งผ่านนี้ผ่านนี้คนนอกกับบ่แน่กับบ่แน่กับบ่แน่เล่นละโดนวันเอ้ย พุทธวิหงเด้อแม่นก็ไว้ คำนี้แม่นจริงผลละบตังถือมันเหมือนดังนิรพานเกิดกับตายไปเหมิดคู่กันนะน้อพ่ออายุคนมันหน่อยก็ถอยลงคือว่า ธรรมดาเรือแม่นโลกนี้ก็สอนไปแม่นจริงแต่ว่านี้ว่าพ้นเกิดแก่เจ็บตายนี่อย่าละให้ลูกละให้ลูกละป่วยมาอย่าแก้สักมาปีล้อแม่นน้อยแย่ น้อยแย่คนเฮาเท่าแม่อายุหมดเด้อแม่นอยู่เรื่อยอยู่เรื่อยทางเพิ่มบ่มีคิดบางเพิ่นเด้อแม่นาตะกี้ว่าในมากกว่าสมควรร้อยกว่าปีเด้อแม่เราคงเห็นอาบมานานมาแล้วเดี๋ยวนี้มีมาหน่อย 70แล้วว่ามายังไรแต่ละคนเครื่องลอยตายจ่อยบ่เหลืออายุหน่อยเด้อแม่เราทุกเมื่อมันเป็นตามการเกิดมานานหลายปีเหี่ยวยันไปด้วยมันละบ่สวยขึ้นได้ตามไว้ตามแม่ตั้งแต่กี่เบิ่งแน่เบิ่งมันเขียนโจโกโจโจครับแล้วบ่ติงเดี๋ยวนี้มิดอิงติงอิงติงคำเบิ่งมันเหลวเดี๋ยวลุงเด้อตากระม่วงพอตาเล็กลงปันสางผมกะขาวทางบัมบังเกี่ยวแขวรอนตาอ่อนตอนเด้อแม่นะแต่เจ้าเอาคนเฒ่านายล่ะ เอาเด้อพอดีละพอเพิ่นว่าคนเท่านี้มีความดีและก็มีความสัวความสัวความสัวคนนอเป็นไปเพื่อแต่ว่านี้ บ่พ้นไตเทแน่นอนให้พากันเด้อแม่เราเรียบร้อนเรียบร้อนฟังไว้ก่อนอย่าเฉยอย่าพากันมัวเมามัวเมาหลีกไก่ให้เว้นคนในคนพากันเข็นกันข้าตันหามัวมืดมีแต่คิดเด้อแม่เราอยากได้บ่มีให้ส่วนบุญผมผู้ล้ำบอกยาสบุญ คนรีบปัจจัยการให้มีกินมีท่านบาทกุศลไว้ให้มีใจเด้อแม่นหนักแน่นหนักแน่นบ่เข้ามาแค่นไหววันโอ้ยโอ้นอพี่น้องเอ้ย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 เด้อยายเด้อเด้อเด้อยายเด้อเอ้า ให้พากันเด้อแม่ละขีดสั่งขีดสั่งทั้งบ่งวันไปแม่เอ้ยแม่ขันไปทำไปละก็ได้บ่ปันแบ่งเด้อให้คนใดเฮาเฮ็ดไปทำไปทำไปส่วนบุญที่น้ำอยู่บนลาสินำสู้กรรมนำไปถึงหม่องแม่นลาสังขันแม่นสันเก่าสันเก่าเป็นเอาอย่างที่สูง เอาเต้ยจากน้อยวันนี้อาจารย์นัก ทินของเฮาเนาะ เต้ยขอบคุณเจ้าภาพศรัทธาของเฮาจากน้อยผู้ที่สร้างน้ำประทำบุญรักษาศีลกินท่านเมื่อนี้ สิบนิ้วผมขอขมาสิบนิ้วผมขอขมาคุณพ่อศรัทธาเมตตาสงสารวิทูรนี้ขอกับกรานวิทูรนี้ขอกับกรานได้มาใช้งานก็นับว่าบุญแต่ขอเธอทุนไว้เหนือชีวาหมอละมาบ้านนี้อาหารวัดเข้าและสิ่งเป็นความจริงบ่ได้เขาอ้างทางเจ้าจังแม่นดีหาบ่มีเสียวแถวตั้งใดตามได้แค่ผ่านมาทำงานพ่อลุงแม่ป้าหลันเสลาสิสมพร ขอวิงวอนเทวาอยู่เบื้องบน จงบันดลให้เจ้าภาพอยู่ดีให้มีสุขทุกข์ได้อย่ามี ให้สุขีสมท่านปรารถนา คิดหาเงินก็ให้เงินไหลนอง คิดหาทองก็ให้ทองไหลมา เรื่องความทุกข์นี้ไกลเถิดนา สุขอุราอย่ามีโรคมีภัย แนวใดไหมปองเอาไว้แนวใดไหมปองเอาไว้สมมติใจของเจ้าทุกสิ่งมีลูกหญิงลูกไส้พร้อมความรู้ให้ลื่นพ้นยาได้จนต้องแบ่งเศร้าหรือแรงไล่ได้อย่าตามมายื่นเกินลอยอีกซ้ำคำเบาจังแม่นบาน หากต้องการมีงานจะได้เลยอยากได้เป็นเคยผมวิทูรไม่ว่า เสียอย่างเดียวแต่ผมจนเงินตราจึงขอบอกมาพอศรัทธาได้รับฟัง ดีไม่ดีอยู่ที่ท่านผู้ชม ตัวของผมก็ไม่ใช่คนดัง เรื่องชีวิตผมไม่เคยปิดบังเพราะเคยผิดหวังจึงต้องนั่งโศกา ศรัทธาเพิ่นมีใจกวางศรัทธาเพิ่นมีใจกว้างปันทะเลหลวงน้ำใจของท่านเอาลูกหลานมาลำมือนี้ดีแล้วเพิ่นคิดเห็นคอยเพิ่นเวียนพ้นกรรมทุกสิ่ง ทั้งชายและหญิงเจริญเด้อ อายุดีมีแห้งสุขสุขคนเด้อร่ำร่ำรวยๆ ว่าตั้งในโลกง่ายดิอาจารย์ไปเรื่อยๆก่อน ลุกขึ้นฟ้อนใส่กันพี่น้อง ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง ขอให้เจ้าภาพจงเจริญให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง ขอให้เจ้าภาพจงเจริญขอให้เจ้าภาพจงร่ำรวย ถึกหวยรางวัลที่หนึ่ง ถึกหวยรัตตรี เจ้าภาพใจดีดี เจ้าภาพบ่ขี่ที ขอให้เจ้าภาพจงเจริญเจ้าภาพจงรวยรวยสร้างน้ำกระทำบุญแล้วให้อยู่ดีมีแห้งเด้อคุณพ่อวิชิตของเฮาเนาะ เปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงพี่น้องเอาพ่อกับสาวหมอลำศรีวรรณต่อกันแล้วกัน